รัฐบาล mexico เผยโครงการสร้างเมือง digital ให้เป็นศูนย์กลางการสื่อสารและความบันเทิงระดับโลก ผู้ดีอังกฤษแนะนำมารยาทที่เหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเรียนรู้วัฒนธรรมเพื่อปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง ไปดูความทันสมัยของแวดวงโทรทัศน์อเมริกา ผุดสถานีใหม่สำหรับสุนัขโดยเฉพาะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ รายการข่าวต่างประเทศนะคะที่จะมาพบคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่เรื่องของเทคโนโลยีอีกครั้งนะคะ ไปที่เมืองประเทศของ mexico กันค่ะ ถ้าพูดถึงประเทศนี้เขาก็ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องของเทคโนโลยีอะไรมากมายค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลของ mexico เขาอยากจะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์เรื่องนี้ค่ะ ก็เลยมีโครงการนะคะที่จะสร้างเมืองใหม่ขึ้นมา ให้เป็นเมือง digital ให้กลายเป็นศูนย์กลางนะคะของการสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีอีกหลายอย่างเลย ซึ่งโครงการนี้ค่ะเขาก็ทำขึ้นมานะคะ เพื่อหวังจะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติค่ะ ให้มาลงทุนในอุตสาหกรรมเกม แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในประเทศด้วย โครงการนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
Un lugar de interacción social, trabajo creativo, cultura y talento.
วิดีโอนี้ค่ะเป็นตัวอย่างเมือง digital คร่าวๆ ที่ทางรัฐบาลของ mexico เขาใช้ชื่อว่า Digital Creative City หรือว่าเมือง
El entorno urbano inteligente, un laboratorio vivo para el desarrollo de plataformas digitales.
digital สร้างสรรค์ค่ะ เมืองที่ว่านี้นะคะจะถูกสร้างในบริเวณใจกลาง
Guadalajara
เมือง
ha ganado el concurso
กวาดาลาฮารา ในพื้นที่ที่กว้าง
para hacer
ใหญ่ค่ะ
o para albergar la primera ciudad creativa digital
ซึ่งโครงการนี้นะคะเขามีการประกาศอย่างเป็น ทางการ
de nuestro país.
จากประธานาธิบดีฟิลิเป้ คาลเดรอนของ mexico เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
¿Qué es la ciudad creativa digital? Pues es un clúster de industrias creativas.
ประธานาธิบดีคาลเดรอนนะคะบอกว่า
Es el clúster, el sitio
Digital Creative City จะเป็นการรวมตัวกันของ
físico
อุตสาหกรรมไฮเทคมากมาย
de medios digitales
และเป็นศูนย์
más importante, va a ser el, el, el clúster de medios digitales más importantes de América Latina.
รวมของสื่อ digital ที่ใหญ่ ที่สุดในละตินอเมริ กา ที่สามารถจับต้องได้ค่ะ มันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ เมืองนี้เลย
¿Qué es la ciudad creativa digital?
สำหรับจุดประสงค์หลักของโครงการนี้ก็เพื่อดึงดูดบริษัทเกม ซอฟต์แวร์ และก็อุตสาหกรรมการผลิตสื่อทั่วโลก ให้หันมามองประเทศ mexico ค่ะซึ่งนี่จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองของนักธุรกิจเสียใหม่ ให้กล้าเข้ามาลงทุนในประเทศนี้
Es toda una rehabilitación de espacios, es rehabilitar el Parque Morelos, eh,
คาร์ลอส กู เตียเรส
construir todo un ecosistema de restaurantes, eh, lugares para que toda, no solamente los que nos dedicamos a la animación, sino que todo, eh,
ผู้อำนวย การบริษัท MetaCube Technology and Entertainment บริษัท ที่เกี่ยวกับ สื่อเทคโนโลยีบอกว่า นี่จะเป็นการเปลี่ยน สภาพเมืองอย่างสิ้น
todo, toda la gente que vive en México pueda ir a, a, a disfrutar de estos espacios.
เชิงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการ สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเลยก็ว่าได้เพื่อให้มันกลายเป็นสถานที่ที่สร้างความสุขให้กับผู้คน ตึกหลายหลังในเมืองนี้ค่ะไม่ได้ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์ ดังนั้นสำหรับโครงการนี้มันจะได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอน ซึ่งกูเตเรสนะคะบอกว่า
Las economías están cambiando.
เศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ค่ะเปลี่ยนไป
Eh,
และรายได้ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการขายของอุปโภค
ahora los ingresos no solamente son por los productos
บริโภคเพียงอย่างเดียว
tangibles, ahora las aplicaciones, el comercio a través de transmedia, de video y demás,
แต่ว่ามาจากอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสื่อต่างๆค่ะเช่นแอปพลิเคชันการโฆษณา
ha creado esta necesidad de generar estos espacios para este nuevo tipo de industria, ¿no?
และอีกหลาย อย่างที่เกี่ยวข้องกับ การสื่อสารมวลชน ที่ผ่านมานะคะเมืองกัวดาลาฮารา มีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีในระดับหนึ่งแล้วค่ะ คือเป็นศูนย์รวมของซอฟต์แวร์ที่ดึงดูดบริษัทด้านเทคโนโลยีถึง เจ็ดร้อย แห่ง และในบริเวณใกล้เคียงค่ะ ก็มีโรงถ่ายภาพยนตร์เต็มรูปแบบ พร้อมด้วยเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วน และการพัฒนาในด้านนี้ก็ทำให้บริษัทเกม หรือว่าบริษัททำแอนิเมชันหลายแห่งค่ะในประเทศ สามารถขยายธุรกิจนะคะออกไปทั่วโลกได้อย่างดี บริษัท Gyroscopic ของฮวนพาโบลเปเรส เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จค่ะ และก็ทำภาพยนตร์ให้กับต่างชาติด้วย
Vamos a estar atrayendo más inversión a la ciudad, ¿no? En específico a Guadalajara, ¿no?
เปเรสบอกว่า โครงการนี้จะต้อง มีรายละเอียดที่ชัดเจน
Más, más que al país.
เพื่อ ที่บริษัท
Y pues ayuda a que con más inversión los estudios que estemos aquí
ต่างๆจะได้ช่วยกัน สร้างความแข็งแกร่ง แล้วก็ทำให้ mexico เนี่ยเป็น
crezcamos más,
ที่รู้จักในด้านนี้มากขึ้นค่ะ
que haya más gente capacitada,
La parte de, de los contenidos es el desarrollo que hemos hecho durante
que a lo mejor
เจ้าของ บริษัทเกมอีกแห่งนะคะ
tantos años cada una de las compañías, y así es como vamos a fortalecer Ciudad Creativa.
ก็บอ กว่าโครงการนี้จะสร้างความประทับใจ ให้กับชาวต่าง
Cada quien, cada compañía sumándose al proyecto y tratando de desa- desarrollar un entorno mucho más viable en la parte de negocios.
ชาติ เพราะว่า เท่าที่ผ่าน มาค่ะ ลูกค้าต่างชาติมักจะกังวล แ ล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องความปลอดภัยของประเทศ mexico จึงไม่กล้าที่จะลงทุนค่ะ ถ้าโครงการนี้นะคะสามารถแสดงให้พวกเขาเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในประเทศ มันก็จะดึงดูดบริษัทต่างชาติได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามค่ะ ในตอนนี้นะคะ โครงการนี้ยังอยู่ในขั้นแรกเริ่ม และยังไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ แต่ถ้ามันเป็นผลสำเร็จจริงค่ะ ก็จะเป็นการสร้างงานกว่า สองหมื่น ตำแหน่ง และดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะ อย่าง Warner Pixar Fox แล้วก็ Disney ได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ฟังดูแล้วก็ดูจะเป็นโครงการที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ถ้าทำได้สำเร็จจริงๆ แต่ว่าถ้าดูจากวิดีโอค่ะ จำลองภาพเมืองนี้ ก็ยังต้องบอกนะคะ ว่ายังมีงานต้องทำอีกเยอะเลย แล้วก็คงต้องใช้เวลาสร้างอีกหลายปีทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้าค่ะ มีมารยาทเกี่ยวกับประเทศอังกฤษมาฝากกันค่ะ